ก็ ไม่รู้สิมัน อะไรหลายๆเปลี่ยนไปนะ
ใช่ จากคนที่กำลังจะมีทุกอย่างกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลย น่าเศร้านะแบรี่
หมายถึงผมเหรอ
ใช่ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ดีอะ ใช่ไหม คนเรามันต้องเจ็บก่อนเนี่ยถึงจะเข้มแข็งได้
เอ่อ บางทีการที่คนเราจะเติบโตมัน ไม่ต้องมาจากการเจ็บเท่านั้นก็ได้นะ
ใช่ แต่นายเรียนทางลัดไงแบรี่ ฉันว่าหลังจากนี้คงไม่มีอะไรทำอะไรนายได้แล้วแหละนอกจากลูกกระสุนนะ
อืม ผมเห็นด้วยข้อเนี้ย
แล้วอาการเป็นไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โห
ถามคำเดียวเลย ของใคร
ได้เลยของฉันเองแหละ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อ ว่าแต่นายอยากไปไหนแบรี่
คาบาน่ะ
ครับบาร์มันจะเปิดเหรอ
มันเปิดไหมอ่ะ ผมเคยเป็นไพ่ของคุณบ้างไหมเนี่ย
นายไม่เคยเป็นไพ่ของฉัน อือหือ
ถึงกับชนเลยทีเดียว
คงตกใจมากสินะ
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ฮะ ก็แค่ถามน่ะ คุณก็รู้ผมเป็นคนชอบโยนคำถามไปเรื่อยๆอยู่แล้วน่ะ
ไม่
โยนไว้ก่อนถ้ารับก็รับ
การที่จะกลายเป็นไพ่ก็คือนายก็คือเครื่องมือ และการที่นายจะเป็นเครื่องมือนายก็คือนายต้องไปอยู่ในอันตรายใช่ไหม
แล้วตอนนี้ผมอยู่ในอันตรายไหม
มันก็อยู่แบรี่ แต่ฉันถามคำเดียวอ่ะ มันเป็นเพราะเรื่อง ของนายเองหรือว่าเป็นเพราะเรื่องของตำรวจล่ะ
เพราะเรื่องอะไร
เพราะเรื่องอะไรล่ะ นี่คือคำถามไง การที่นายมาอยู่อย่างเงี้ยเพราะอะไร เพราะ การที่นายใส่หาเรื่องเองหรือว่ามันเป็นเพราะเรื่องของ จี ซี พี ดี อู้
อะไร
คุณบอกว่าผมใส่หาเรื่องเองเหรอ
เหมือนฉันจะมีบัตรที่นี่นะ อ่า แล้วที่นี่ก็เป็นของเรา ขออนุญาตนะคะ ใช่แบรี่ ฉันถามนายแค่คำเดียวอะว่าการที่นายเป็นแบบเนี้ยเพราะตัวนายเองหรือว่าเพราะพวกเรา
อืม ก็เลยเพราะผมเองนั่นแหละ
อืม เอ๊ะ
แต่ฉันก็มีแผนของฉันอยู่ แต่ถ้าฉันบอกไปมันอาจจะไม่ใช่แผนนะถ้าหมอแคทกลับมาแล้วเราจะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ดำเนินการเรื่อง เอ็น ซี สิบสอง ต่อ
เราจะดำเนินการต่อ
ใช่ ฉันยังรอ แอนตี้ไวรัสจากนายอยู่นะ
ในรูปแบบไหน
หน้าที่ของนายอะแบรี่
หน้าที่ของผมเลยอยู่กับหมอแคทไปแล้วเรียบร้อยตอนเนี้ย
ใช่ เลิกใส่หาเรื่องแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้ว
ผมไม่เคยหาเรื่องใครเลยนะ
นายก็รู้ว่านี่คือข้อมูลเดียวที่เราจะ เอาไปทำอะไรให้คนพวกนั้นได้อะ
คุณหวังอะไรจากผมจริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้หวังหรอก
ผมทำทุกอย่างมันล้มเหลวไปหมดแล้ว
แล้วการที่ไปมีสัมพันธ์กับหมอแคทอะคือฉันไม่รู้เหมือนกันว่านายคิดอะไรอยู่แบรี่ มันมันจะพังไปทั้งหมดอะเพราะเรื่องความรู้สึกเนี่ยแหละ ก็สิ่งเดียวที่ฉันอยากให้นายทำแบรี่ อดทนไว้จนกว่าหมอแคทจะกลับมา
อืมคุณมีแผนเหรอ
จะบอกว่ามีก็เหมือนจะให้ความหวังมากเกินไป จะบอกว่าไม่มีก็ดูจะเป็นการ ทำให้หมดหวังมากเกินไป
ผมอยากได้ยิน ผมอยากได้ยินว่ามันมีนะ มันมีไหม บอกผมทีเถอะ
ก็ตอนแรกฉันจะให้คริสเตียนของเขา กลายเป็นหนอนบอนไซของกาแล็กซี่น่ะ แต่ว่า
ผมคิดว่า
อือฮึ
ผมรู้อยู่แล้วนะอันนั้นอ่ะ
ใช่ ก็ แผนนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า
อืม ความรู้สึกสินะ อาวุธตัวฉกาจของโลกนี้เลยล่ะ
นั่นแหละ ก็คงจะพึ่งแผนนั้นไม่ได้ แต่ สิ่งหนึ่งที่เรายังมีอยู่ในมือก็คือ ข้อมูลของ เอ็น ซี สิบสอง นะ ก็สิ่งที่เรายังมีอยู่ที่เกี่ยวกับพวกเขาแล้วพวกเขาน่าจะดิ้นไม่หลุดถ้าเราสามารถไขเคสนี้ได้นะ
It's got your name all over it.
ก็
You're the first person I called.
เอ็นซี สิบสอง
When can you see it with me?
แล้วก็ยาที่อยู่ในโรงพยาบาล
As you know, properties like this go very quickly.
ลับนั่นน่ะ
I can't promise someone else won't have grabbed it.
อืม
แต่แค่เราต้องสืบให้ได้ว่ามันมีใครเกี่ยวข้องบ้าง
มีชื่อในใจไหม
มี แต่อยากให้มันมั่นใจน่ะ ทางเดียวที่เราจะรู้ให้ได้แน่ๆเลยว่าใครเป็นคนทำอ่ะ ก็คือการที่หนึ่งในพวกเราอ่ะกลายเป็นเหยื่อซะเอง
คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะก็ไม่บ้าหรอก แต่ มันจะยากตรงที่ว่า มันต้องรอดกลับมาเล่าเรื่องให้ได้นะ แต่จากตัวอย่างที่เราเห็นทั้งสองเคสก็คือ ความรุนแรงอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอก
แต่ทั้งสองก็ไม่ถึงตาย แต่เราก็ไม่รู้ว่าครั้งที่สามถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ มันจะรุนแรงกว่าเดิมหรือเปล่า
เราไม่มี เขาเรียกว่ายังไงนะ เราไม่มียาวิเศษที่มันกินแล้วสามารถหายได้ทุกโรคนะเราจะเสี่ยงอย่างนี้ไม่ได้อะ
คำถามก็คืออยากกำจัดคนพวกนี้หรือเปล่าล่ะ ต่อให้สู้ด้วยด้วยกำลังอ่ะมันมันไม่มีทางจบหรอก ถ้าสมมุติว่าเรากำจัดบิยอนได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็ขึ้นมาแทน
ถ้าคนจากข้างล่างหันหน้ากลับ มันก็จะหันหน้ากันต่อเป็นโดมิโนคุณเข้าใจไหม
ใช่ ทางเดียวก็คือ
ใช่และนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอก
ทางเดียวก็คือเปิดโปงพวกเขาแล้วก็ทำให้คนในเมืองเชื่อไงว่ามันมีสิ่งนี้อยู่อะ แบรี่ เอ้า
ให้ตายเถอะวะ
จัสติน
เอ้ย
ไอ้ทำไมสภาพ
อะไรเนี่ย
สภาพแย่มาก
เป็นอย่างนั้นน่ะ
ปาร์ตี้นิดหน่อยอืม เราจะ
นั่นแหละ
พระเจ้า ฉันว่านายแบกเขาเข้าไปไว้ในนั้นดีไหมแบรี่อาร์อีกก็ได้
โอ้ ย
เฮ้ยยังจะขับไปไหนจัสตินลงจากรถ
โอ้เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอืมอืม
พอดีเข้าคาบาร์ไม่ได้นะ
ร้านมันไม่เปิดเจ้าของร้านไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วจะเอาฉันไปไหนดีอ่ะฮะ โอ้ย
อืมทำไมหน้านายเหมือนโดนซ้อมมาเลยเหรอว่าเป็นแผลรถชนน่ะ
อืมฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยโดนใครต่อยมานะ
มั่นใจนะนายเพิ่งไปงานปาร์ตี้ที่เต็มไปด้วยกาแล็กซี่เนี่ยแล้วก็ออกมาสภาพแบบนี้แล้วนะ
เอ้ย ได้เมาเฉยๆนะไม่มีอะไรนะจะจับฉันเลยไงข้อหาเมาแล้วขับเลยได้ไงฮะอะไรกันนายเข้าใจใช่ไหม
ว่าไงนะไม่ทันฟังเลย
คริสเตียนกับสวากี้
อ่า
ความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่
ถามจริง
ฉากหน้าก็ พูดกันแบบดี แต่ว่าเบื้องหลังน่ะมันมีอะไรมากกว่านั้น รู้ไหมว่า ช่วงระหว่างที่คริสเตียน ยังเล่ร่อนเล่อยู่กลางระหว่างทั้งสองแก๊งเนี่ย อืมเออฉันจะพูดว่าอะไรนะฉันลืม อ๋อแต่ละฝ่ายก็ต่างอยากได้คริสเตียนเข้าแก๊ง ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเก่งหรือสำคัญอะไรนะแต่ว่า อืมก็แค่ ก็แค่เอ่อสร้างกำลังพลให้กับตัวเองนะ อืม แล้วเอ่อ ไอ้คริสเตียนเนี่ย อ่าได้รับการเลี้ยงดูปูเสือจากสวากี้
อือฮึ
เยอะเลยทีเดียว อืม
เยอะเลยล่ะ
พร้อมต้องให้ปืนให้นู่นนี่นั่น แล้วก็
แต่
คริสเตียนก็เข้าร่วมกับกาแล็กซี่แทน อืม
มันเลยทำให้สวากี้คิดว่าเลี้ยงเสียข้าวสุกใช่มั้ย
ใช่อะไรประมาณนั้นแหละ
เป็นไงล่ะกัปตัน ผมเดาถูกด้วยแฮะ
เออ แล้วมันก็เป็นเรื่องไหนนะ ก็ ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยฉันบอกนายใช่ไหมเรื่องนี้ฉันพูดออกมาใช่ไหม
นายไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เออโอเค ก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะ กำจัดกาแล็กซี่จะต้องยืมมือผู้มีอิทธิพลอีกกลุ่มหนึ่งแทน
ครั้งนี้ถือว่าผมผ่านนะกัปตัน
อืม โอ้ย
มีสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะเพื่อ แลกกับ การที่ให้เขามาช่วยเหลือเรา ลองเสนอไปว่า ล้างประวัติอาชญากรรมพวกเขาไปไง
<coughs> เดี๋ยวก่อน มันเยอะเกินไป
เยอะเกินไปใช่มั้ย
จัสติน สวากี้ต้องการอะไร
อืม โซกี้อะไรนะ
สวากี้ต้องการอะไร
เขาต้องการอะไรล่ะ อืมคิดก่อนนะ พูดกันตามตรงตอนนี้เขารวยจนถึงขั้นแบบว่า
ฉันรู้แต่เขาติดตังค์ฉันอยู่ห้าพัน
ใครติดตังค์นายห้าพัน
สวากี้ไง
โอ้ยเขาจะจ่ายนายเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหม
ฉันไม่ได้เห็นว่าตรงนั้นมันจะช่วยให้ฉันต่อรองเขาได้หรอกนะจริงๆ ฉันถึงถามนายได้ไงว่าเขาต้องการอะไรมากที่สุด
เรื่องแบบนี้มันอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ไม่ใช่ว่าให้แล้วจะจบ ฉันได้รู้ทุกเรื่องแต่ว่า ข้อมูลของฉันมันมีราคา ซึ่งไม่ได้จ่ายด้วยเงินหรอกนะ นายก็รู้ใช่ไหม
ว่ามา
ฉันแค่ต้องการหลักประกันน่ะ
ว่า
หลักประกันว่าฉันจะไม่โดนจับ
ในกรณี
ในกรณีนะในทุกๆกรณีนั่นแหละ
ทุกๆกรณี
ใช่ อ้าว ฉันจะเดินจากไปตรงนี้ขึ้นรถ
เอางี้เอางี้เอางี้ฟังก่อนอย่าพึ่ง
ก็ขับไปเลยก็ได้ เออ
ฉันจะ เราอนุมัติทุกกรณียกเว้นการทำร้ายร่างกายจนไปถึงฆาตกรรม
อ๋อแน่นอนจะไม่ทำกันอยู่แล้วนายก็รู้ดิถ้าไม่นับตำรวจสองคนนั่นน่ะนะ
สองคน
อืม <laughs>
จากไมอามี่เหรอ
นายน่าจะยังไม่รู้ ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องเก่าแล้วน่ะไม่ต้องรู้หรอก
อ้าว
ว่าไงกัปตัน
อืมฉัน
จะยกคดี จะยกคดีอะไรให้ฉันไหมล่ะ
พวกเราทำไม่ได้อะถ้านายอะไม่เอาเรื่องนี้ไป
อืม
ปากโป้งกับใครอะจัสติน
ฉันไม่พูดอยู่แล้วฉันไม่พูดอยู่แล้ว
จะไว้ใจนายได้ยังไงจะรู้ได้ไงว่านาย
โอ้โห
เอางี้จัสติน
ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น
เอางี้เอางี้
<laughs>
กฎนี้ยังคงดำรงอยู่ถ้าสมมติว่าไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้ให้พวกฉันได้ยิน
อ่าแน่นอน
ว่านายสามารถติดสินบนเจ้าหน้าที่ได้
แน่นอนจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด
โอเค ว่าข้อมูลมาเลย
ถือว่า ตกลงใช่ไหม
ใช่
ข้อมูลนี่เป็นข้อมูลที่ล้ำค่ามากๆก็ถ้าพวกนายฟังแล้วจะรู้เลยว่ามันคุ้มค่าแค่ไหน
ฉันรออยู่ ถ้าฉันรู้อยู่แล้วนะจัสตินฉันจะฆ่านาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
หมอเช่านะเขา เขามาเช็คนามสกุลฉันน่ะ
ฮะ
ใช่
เขาเช็คไปทำไมอะ
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็บอกว่า ฉันมีประวัติคนไข้นะทำไมนายไม่ไปดูล่ะเขาก็บอกว่าอยากรู้จากปากฉันน่ะ ฉันก็เลยสะกดให้เขาดูว่า มันเขียนว่ากรามส์นะ
พระเจ้าช่วยฉันคิดว่าจะไม่มีใครอ่านทันแล้วนะ
นั่นแหละฉันก็คิดงั้น
<laughs> เออ อืม
คงจะยังไม่มีใครรู้ละมั้ง คิดว่านะ
เออฉันว่า ถ้าคนพวกนั้นเขาไม่รู้อ่ะมันก็น่าจะดีนะ นอกจากว่าคนที่รู้แล้วไปบอกคนอื่นว่ารู้นะ แต่คือ คนรู้น้อย ยิ่งรู้น้อยยิ่งดีที่สุดดีกว่า
แต่มีหมอเช้าแล้วแน่
เขารู้แน่ๆเลยเหรอ
เข้ามาถามผมเจาะจงเลยเหรอ
อืมฮึ
เชาเป็นคนฉลาดนะถึงได้ไปเป็นหมอได้
อืมก็ใช่แหละ ก็ถ้ามีแค่เขาแค่คนเดียวก็ก็น่าจะโอเคอะเขาคงไม่ เอาไปพูด หรอกมั้ง
อย่าลืมว่าคริสเตียนคือเพื่อนเขานะ แล้วเขาก็ถามฉันด้วยว่า
อืม
นายรู้ใช่ไหมริกว่าคริสเตียนชอบผบ ผมก็ได้แค่ตอบว่าผมรู้แค่นั้น
ก็ให้มันเป็นเรื่องของนาของอนาคตเถอะแต่ฉันว่าตอนนี้ฉันพอใจกับทุกอย่างแล้วล่ะ
ก็ ว่าไงว่าตาม
อือฮึฉันว่าเรา กลับกันเถอะ
โอเค